โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ กัดอย่างนี้ เล็กแต่ห้าวจังเลย
นี่แหละพอดีกินเลย
เล็กแต่ห้าวจังเลยดูมัน รอบแรกเห็นน้ำกระเพื่อมสากกระดิกเหยื่อ นี่ครับ หนึ่งแต้ม แม่บ้านบอกชอบ
นี่ครับหนึ่งแต้มนะเก็บมาถ่ายรูปสิ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน